สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ หลังจากที่ไทยได้ทำการสู้ศึกกับอุซเบกิสถานเมื่อวานนี้นะคะ ในศึกชิงอันดับ ห้าถึงแปด ในรายการชิงแชมป์เอเชียปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ก็ถือว่าไทยเราทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะ กลับมาโชว์ฟอร์มได้อย่างดีเลยทีเดียว เอาชนะอุซเบกิสถานไปได้แบบขาดลอยค่ะ สามต่อศูนย์ เซต ด้วยสกอร์ทั้งหมด ยี่สิบห้าต่อเก้า ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ และ ยี่สิบห้าต่อสิบห้า ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นแมตช์ที่ปลดล็อกนะคะในเรื่องของความมั่นใจให้กับน้องๆสาวไทยของเราค่ะ และนี่ก็เป็นด่านแรกนะคะที่น้องๆสาวไทยของเราจะมุ่งหน้าสู่การชิงอันดับ ห้า ของเอเชียนะคะ ก็คือจะไปเจอกันกับฟิลิปปินส์อีกครั้งหนึ่งค่ะ โดยที่ในช่วงเซตแรกเนี่ยนะคะ ไทยเปิดเกมมาเฉียบขาดค่ะ ทำแต้มไปได้แบบขาดลอยนำไปก่อน ห้าต่อศูนย์ นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยทางอุซเบกิสถานก็ทำแต้มแรกได้เป็น ห้าต่อหนึ่ง ค่ะ ในช่วงเซตแรกนี้นะคะ ลูกเสิร์ฟของไทยนั้นแม่นยำค่ะ แล้วก็กดดันแนวรับของอุซเบกิสถานได้ดีมาก โดยเฉพาะลูกเสิร์ฟของน้องกระจังเนี่ยนะคะทำให้เกมของคู่ต่อสู้นั้นเสียจังหวะไปค่ะ ฝั่งอุซเบกิสถานพยายามตั้งรับแล้วก็โต้กลับค่ะ แต่ยังรับแรงบุกของไทยไม่อยู่ก็คือยังต้านไม่ได้นะคะกัปตันของเรานะคะ น้องชยานุชเนี่ยโอ้โหเวลาขึ้นตีเนี่ยตีได้อย่างมั่นใจเลยนะ ตบทะลุบล็อกไปหลายลูกเลยทีเดียวค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะต่ายก็เอาไฮไลท์การแข่งขันของไทยกับอุซเบกิสถานมาฝากแฟนวอลเลย์บอลด้วยค่ะ ก็ตัดเอามานะคะในจังหวะที่น้องๆสาวไทยของเราทำแต้มได้นะคะ ก็เลือกเอามาเฉพาะบางช่วงบางตอนนะคะ รับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่ก็เป็นเกมการแข่งขันในช่วงเซตแรกนะคะ อุซเบกิสถานขึ้นตบไปนะคะ เมื่อสักครู่นี้ สามต่อสิบ ค่ะ เซตบอลเร็ว อ่ายังเหนียวนะคะ ตีไป ซ้ำอีกรอบหนึ่งสำเร็จค่ะ นี่แหละค่ะ สาวไทยของเราก็ได้แต้มนะคะ ตอนนี้นำอยู่ สิบสองต่อสาม ค่ะ อ่ารับบอลแรกเขาเล่นบอลสองค่ะทุกคน ไทยเราไม่หลงนะคะ ตีไปอ่านะคะเขาแย่งกันเล่นนะคะ ก็เลยกลายเป็นแต้มของไทยค่ะ เขาตบมาไทยไม่หลงยังรับได้ค่ะ ขึ้นตีนี่ค่ะ เป็นยังไงคะ น้องๆสาวไทยของเราขึ้นตีด้วยความมั่นใจนะคะ ไทยเสิร์ฟค่ะ เขาแทรกมานะคะ ไทยเราก็พยายามที่จะต่อบอลแล้วก็ตบไปนี่นะคะ น้องเอมม่าค่ะ เป็น ยี่สิบสี่ต่อแปด แล้วนะคะ อ่า นี่ค่ะ ตีวางง่ายๆเลย ไทยเราก็เอาชนะไปได้ในช่วงเซตแรกนะคะ ยี่สิบห้าต่อเก้า ค่ะ เข้าสู่การแข่งขันในช่วงเซตที่สองนะคะ ไทยเรานำห่าง สี่ต่อศูนย์ ค่ะ แล้วก็ทุบตบลงไปนะคะ ไทยเสิร์ฟค่ะ เขาบอลเร็วมาเราไม่หลงค่ะ เซตจ่ายให้น้องเอมม่าตีอัดบล็อกไปเลย นี่เสิร์ฟเอชด้วยนะคะของไทยนะคะ ยอดเยี่ยมค่ะ ตอนนี้ไทยเราก็นำอยู่ สิบเก้าต่อหก แล้วค่ะทุกคน เขาหยอดนะ ลูกนี้เรามักจะพลาดนะคะ อุซเบกิสถานเขาก็หยอดมาดีค่ะ ตบไป เรียบร้อยค่ะ เป็นแต้มของไทย ไทยเราก็เอาชนะอุซเบกิสถานไปได้นะคะ ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ ค่ะ เข้าสู่การแข่งขันในช่วงเซตที่สามนะคะ จังหวะนี้ไทยเรานำอยู่ สิบเก้าต่อสิบเอ็ด แล้วค่ะ อุซเบฟาดมาเรายังรับได้นะคะ เนี่ยแล้วเราก็พลาดลูกแบบนี้นะ คือเขาหยอดมานะคะ แล้วเราก็หลงนะคะ ทุบไปเป็นแต้มค่ะไทยเสิร์ฟนะคะ รับบอลแรก มือเซตใจ อ่า defense ได้ค่ะ น้องเอมม่าไป พลิกเน็ตนี่นะคะ เรียบร้อย ก็ขึ้นเป็น ยี่สิบสี่ต่อสิบห้า ค่ะ อีกแต้มเดียวเท่านั้น เสิร์ฟดีค่ะ เขาเล่นบอลสองนะคะ มือเซตจ่ายน้องเอมม่าอีกครั้ง แล้วก็อัดบล็อก แล้วก็มันเป็น block out ค่ะนี่แหละค่ะ ก็คือชัยชนะของสาวไทยนะคะ เอาชนะอุซเบกิสถานในช่วงเซตที่ห้าไปได้ ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบห้า ค่ะ ไทยก็สามารถทุบนะคะ เอาชนะอุซเบกิสถานไปได้ สามต่อศูนย์ เซตค่ะ และในวันนี้นะคะ ไทยก็จะมีแข่งกับฟิลิปปินส์อีกครั้งหนึ่งค่ะ ในศึกชิงอันดับห้าของรายการชิงแชมป์เอเชียปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ถ้าไทยเราชนะเนี่ยก็จะมีโอกาสได้ไปต่อในรายการ ยู สิบเจ็ด ชิงแชมป์เอเชียค่ะ ดังนั้นนะคะ ถือว่าเป็นศึกสำคัญเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไม่ควรที่จะพลาดชมนะ ในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ร่วมเป็นกำลังใจให้น้องๆสาวไทยของเราด้วยนะคะ เอาละค่ะ แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยคิดเห็นกันว่าอย่างไร สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ